Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over.
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and shit. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it. Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit. Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับช่องของ Cake XI อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับได้มีการอัปเดตใหม่แล้วนะครับผมก็คือแล้ววันเลื่อนขั้นใหม่นะครับผมเป็นน่าจะซีซั่นที่เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าจะเป็นคาร์บอยนะครับ อ่าแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะให้ล็อกอินฟรีด้วยนะถ้าครบสิบสองเอ้ยไม่ใช่ รับอ่าเลื่อนขั้นฟรีนะครับถ้าล็อกอินครบสิบสองวันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าใครที่อยากได้ชุดก่อนก็อ่าเลื่อนขั้นไปก่อนนะครับซื้ออัพเลื่อนขั้นไปก่อนเลยนะ ก็วันนี้จะมาเล่นแบบอ่ารีวิวชุดของผู้หญิงก็แล้วกันนะครับให้อ่าแล้วก็ฝีมือนี่ให้มันคล้ายๆกับ C4 นะครับช่อง c4 <laughs> ไม่รู้จะรอดไหมอู้มีคนลงมากับเราหนึ่งคนเว้ย เฮ้ยมันเอามาต่อยด้วยว่ะอุ้ยเอาเรื่องอู้ตามมาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนนี่สเปซมาดิครับตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักกระโดดยิงไปดิยิงไปดิเอาโอ้อะไรเนี่ย ยิงยิงโอ้ยมันกดไม่ออกนะครับสเปซมันเหมือนมันลั่นช้าแต่มันก็เหมือนมันจะลั่นไวเนี่ย โอ้หาจังหวะยากเว้ยมันยืนวะนี่เรียบร้อยดาว เสียงเพื่อนมานะฮะเสียงเพื่อนเสียงเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหลดาวไปดิครับเอ้ยตัวหนึ่ง เอ้ยนี่โอ้โหก็จะแตกซ้ำเลยแล้วกันนะฮะ แตก หนึ่งคนเก็บของก่อนนะฮะเดี๋ยวเพื่อนอีกคนมันมาซ้อนนะ ได้ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผม สวยอยู่นะ โอเคเก็บไป อ่ามันมอบซะดีน้องมอบซะดีๆเรียบร้อยเก็บไปสามต้นเกมนะครับ เพื่อนเขาไม่มานะน่าจะทิ้งนะ ดูทรงแล้วโอเคเราได้ เอ็ม พี สี่สิบ มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม สบายละเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแบบ c สี่ กันนะฮะรู้สึกว่าช่วงนี้นี่เกาะกระแสกันจังนะฮะ <laughs> c สี่ c สี่ เนี่ย <laughs> ก็พี่ก็ดูช่องนี้มาอ่าได้นานแล้วนะครับตั้งแต่เขายังไม่แสนซับเลยนะ อ่าเห็นเก็บหมดตี้นะครับผมด้วย เอ็ม พี สี่สิบ บ่อยมากเลยนะครับเขาเอามาเป็นไฮไลท์แต่อ่าพี่ใช้สูตรนี้ก่อนที่พี่จะรู้จักอ่าช่องนี้อีกนะครับผมพี่ไม่ได้แบบก๊อปหรือว่าฝีมืออะไรของเขามาเลยนะครับอันนี้ก็เล่นเองนะ <laughs> เอามาจากช่องไหนก็ไม่รู้นะครับผมฝีมือหรือว่ามีคนสอนพี่พี่ก็จำไม่ได้นะ โอ้มาแล้วครับหนึ่งคนยิงเปิดมา ไป อืมเข้าหัวอุ้ยไม่ดาวเฉยเอาอีกตัวนี้ว่าไงลากขึ้นหัวไม่ลากนะครับผม ไม่ติดว่ะ อุ้ยอุ้ย ใครวะเดี๋ยวตอนนี้ลองมาลากดูนะฮะลากขึ้นหัวนั่นไงโดนแล้วนัดหนึ่งเรียบร้อยซ้ำเลยครับ โอเค อยู่ไหนอีกเสียวนะเนี่ยรู้สึกว่าหอนาฬิกาจะเยอะนะ เพราะว่าเหมือนแบบ มีแต่ตัวดาวอ่ะไม่รู้ว่าที่นั่นไงนั่นไงยิงผมแล้ว โอเคได้ เอ เค มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไล่เก็บกวาดเลย เหลือแค่สามสิบคนเท่านั้นนะฮะอ่าแล้วก็ลืมพูดถึงชุดด้วยวันนี้เรามารีวิวชุดนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันได้ยินเสียง เดี๋ยววะ นั่นไงนั่นไงยิงกันแล้วตรงไหนอ่ะ อุ้ยเก็บผิดเก็บผิดเก็บผิดน่าจะอยู่บนบ้านนั่นไงอุ้ยยิงถังนี่เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเกือบนะฮะโดดมาพอดีโดดมาเฮ้ยนั่นไงมาอีกแล้วกระโดดยิงไปกระโดดลากขึ้นหัวกระโดดลากขึ้นหัวอุ้ยตัวนี้มันโอ้โหล็อกตัวดาวเปลี่ยน เอ เค เฮ้ย เดี๋ยวรอเพื่อนนะฮะเอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว ลูดขึ้นหัวไปโอ้โหตัวนี้ก็ไม่ลูดอีกสับปืนกระโดดยิงอืม โอ้โหเหมือนมันจะทำยากนะเพราะว่าผมตั้งค่าแบบใหม่นะครับผม ตั้งรู้สึกว่าจะตั้งตั้งค่ามันช้ากว่าเดิมนะก็เลยเป็นแบบนี้อยากต้องปรับคืนซะละ ตรงบ้าน บ้านสามชั้นนี้ยังมีคนอยู่นะ ยังโยนระเบิดแฟลชกันอยู่ โอเค เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องชุดผู้หญิงนะ ก็สวย สวยอยู่นะครับ รู้สึกว่าเลื่อนขั้นนี้ อ่า หลายคนอาจจะมองว่าชุดมันไม่สวยนะ แต่ อ่า ส่วนตัวนะครับผม ผมชอบกระเป๋าแล้วก็กล่องศพมากเลยนะฮะ กระเป๋าเท่ดีนะ เหมือนปีกนะฮะ เหมือนปีกกันดั้มเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขึ้นชาร์จเลยดีกว่านะครับผม ไม่มีระเบิด น่าจะอยู่ชั้นบนสุดนะ ดักไหม มันน่าจะดักนะครับ ปั๊มเกาะก่อนเลย เอาเอาเอาเฮ้ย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 ใครมาอีกเนี่ย หูหูหูโอ้ยตัวนั้นตัวนึง ยิงไป โอ้ เข้าคนน้อย เฮ้ย หัวโผล่หัวโผล่นะ หัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่ <laughs> ดาวไปนะครับผม ดาวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาตัวบนนี้ก็แล้วกัน เอาแล้ววิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้ อู้ สเปซ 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 นี่เรียบร้อย เป็นศพไปดีครับ โอเคนะ รู้สึกว่าข้างล่างนี่ เฮ้ย มันลัดผมหรือเปล่าเนี่ย ไอตัวที่ผมยิงดาวเมื่อกี้ ไอที่ยิงหัวแตกครับ มันลัดบ่นี่ ลัดบ่นี่ <laughs> อยู่ไหนวะ โอ้โห มันลัด โอ้โห จบ จบแล้ว จบแล้วนี่ ลากขึ้นหัว หัวแตกไปดิ บังอาจ โอ้โห ที่จริงจะได้สิบเอ็ดคิวแล้วนะเนี่ย รู้สึกว่าโดนลัดหนึ่งคนนะ โอ้ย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 โอ้โห เกือบแตก ไอ้นี่อะไร ยังไง เข้าหัวไป ยังไง ยังไง อย่ามาหลอยนะครับ อย่ามาหลอย โอ้ แต่ว่ายิงโคตรเจ็บเลยนะ โดนหัวผมอะ ดูดิ โอ้ย มาอีกแล้ว กระโดดยิง กระโดดยิง ลากขึ้นหัว โอ้โห ไม่ ไม่ติดว่ะ เฮ้ย ยังได้อยู่ เอามาอีกแล้วตัวนึง มาอีกแล้วตัวนึง มาอีกแล้วตัวนึง ยังไง เออ เรียบร้อย <laughs> ดาวสามเลย ดาวแบบวิ่งมาเป็นแถวๆอะ ดาวแบบนี้เลยนะครับ สี่คนถ้าวิ่งมาทีละคนก็เหมือนมาคนเดียวนะครับผม แต่ว่าถ้าเขาวิ่งมาพร้อมกันสี่นี้บอกเลยต้องหนีอย่างเดียวนะ ยังไงครับ เรียบร้อย หัวแตก โอ้โห เอาเรื่อง สิบสี่คิวแล้วอ่ะ อืม เหลือแค่อีกสิบห้าคนเอง จะได้กี่คิวนะวันนี้ มีเสียงรถอยู่ข้างบนนี้นะครับ ตรงไหนวะ อ้าว มอไซค์ อ้าว ถอยด้วย ถอยด้วย ขับดีๆไหมขับ นี่ ขับดีๆไหมขับ ชอบขับถอยหลัง <laughs> แตกไปดีครับ อ้าว ยังมี ยังมี ยังมีอีกคัน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะ อู้ เข้ามาใกล้มาก อู้ เกือบ สปอร์ต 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 ยังไง ยิงรถเลยยิงรถให้มันพังเลย ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้วโดดลูดขึ้นหัวไม่ติดนะฮะ แต่ว่า เจ็บ <laughs> คือลูดขึ้นหัวไม่ติดแต่ขอให้ damage กระสุนยังเข้าตัวอยู่อันนี้ก็โอเคอยู่นะครับผม คืออย่าไปโฟกัสเรื่องหัวมากเกินไปนะฮะพยายามโฟกัสเรื่องทำความเสียหายกับศัตรูนะครับผม อันนี้ไม่ใช่แบบ กะกะแต่จะเล็งหัวแล้วตัวเองโดนเขายิงฟรีเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะเสียเปรียบเองนะ ก็ต้องดูด้วยนะครับผม
I don't believe in destiny.
ขับรถหาคนเลย
Best for me, don't listen to my enemies. They're just full of jealousy.
ไม่น่าจะมีนะแถวนี้
You gon' see what's left of me. You gon' see success in me.
โอเค ก็ช่วงนี้อาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นลงคลิปนะครับผม พอดีว่ากำลังไต่แรงอยู่นะครับ ก็พี่ไม่มีคูณสองนะคูณสองนี้ใช้หมดตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับผม เฮ้ยมีหนึ่งตัวเว้ยอ้าวมีคนยิงสกิดสกิดแบบนี้จะรอดไหมครับ อยู่ไหนอยู่ไหนไปไหน ไปไหนชนอีอูไม่โดนกระโดด <laughs> ลากขึ้นหัวอุ้ยติดอยู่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 ก็มาดีครับ ปั๊มยาก่อนรู้สึกว่าเห็นคนหนึ่งอยู่บนฝั่งนู้นนะ น่าจะมามาไหม ไม่มาเหรอทิ้งเพื่อนเหรอ เดี๋ยวขอวนไปดูก่อนนะฮะเพื่อมันวิ่งมาจากข้างบนนี้ไงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันอยู่ฝั่งนู้น ไม่น่าจะมีนะฮะ ไม่มีก็ซ้ำเลยดีกว่าโอ้ย มีคนมา airdrop ด้วย มีคนมา airdrop นะเดี๋ยวขอซ้ำก่อนก็แล้วกัน เคสิบเจ็ด kill แล้วเหลืออีกแค่แปดคนเท่านั้น โอ้โห ถ้าฆ่าหมดนี้ได้ยี่สิบห้า kill เลยนะเนี่ย <laughs> พังรถมันก่อนเลย เฮ้ยมีตัวดันมานะฮะ มีตัวดันมานะครับโอ้โหตั้ง ice wall ด้วย กี่ตัววะเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าไปเลยนะฮะ ปาระเบิดไปก่อน โอ้มันทำไมระเบิดไม่โดนเลยวะ มันหลบตรงไหนอ่ะน่าจะวิ่งกลับไปหลบที่ airdrop เหมือนเดิมนะผมว่า เอาอีกแล้วครับสปอร์ตเอ้ยไม่ใช่กระบะ กระบะมาแล้วหนึ่งคันกี่คนวะเนี่ย ตอนนี้เห็นประมาณสองสามคนนะ หนึ่งคนสองคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยกี่คนเนี่ย หืมยิงโคตรเจ็บ เอ เค โอ้โหสี่คนเป็นตี้เลยนะครับ <laughs> ตั้งไอ้บอลไปก่อน <laughs> เกินไปใจเย็นใจเย็น เอาแล้ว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 เดินอ้อมแล้วนะครับผมจะรอดไหมอุ้ยตั้งไอวอลไม่ติดตั้งไอวอลดีครับอืม ตั้งไอวอลไม่ติดนะครับผม โอ้โดนอ้อมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนกันวะโอ้โหแบบเสียงมันอ้อมตัวมากเลยนะครับตอนนี้ตัวนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบแป๊บ หลบแป๊บโอเค มาแล้วโอ้โหไม่รอดเหมือนเดิมว่ะ สี่คนนะครับเอาโดนยิงไปแล้วนะครับโดนฝั่งอื่นยิง เอาเอา <laughs> ไม่น่ารอดนะครับ สิบเจ็ด คิวอะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับผม ก็คลิปผมอาจจะมีสอนบ้างหรือว่าอาจจะเลื่อยเปื่อยบ้างก็ต้องอ่าขอโทษขออภัยไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ติดติดตามเพื่ออ่าที่จะเอาความรู้นะครับผมก็มีให้ตลอดนะครับ แต่ว่าก็จะมีบางอ่าคลิปนะครับผมที่จะเป็นอ่าสาระไร้สาระแบบนี้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นคลิปรีวิวปืนหรือว่ารีวิวชุดอะไรแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
The fight. Never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.